กรณีผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรฮะโพสต์ข้อความเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ โดยอ้างว่าเป็นภรรยาของคุณเสกโลโซหรือว่าคุณเสกสรรสุขพิมาย ล่าสุด อดีตภรรยาของคุณเสกโลโซนะครับก็คือคุณวิภากรสุขพิมาย หรือคุณการ ให้สัมภาษณ์กับข่าวสด ยอมรับว่าเป็นผู้โพสต์ภาพ และก็ข้อความ เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ว่าที่จริงๆซึ่งมีการระบุเรื่องเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด กรณีทำร้ายภรรยา และก็รวมถึงการทิ้ง ไม่ดูแลลูกและก็ภรรยาเนี่ยคุณประสิทธิ์ครับ
คุณการเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตภรรยาเนี่ยบอกนะครับว่าตนยอมรับว่าภาพที่เห็นใน Facebook วิภากรสุขพิมายเป็นภาพเสกโลโซจริงโดยถ่ายเอาไว้ขณะที่เสกอยู่ที่บ้านแต่ตอนนี้คงเรียกว่าตนเป็นภรรยาของเสกไม่ได้เพราะกลายเป็นอดีตไปแล้วหลังจากที่เพิ่งหย่าร้างกับเสกไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาสาเหตุที่ต้องหย่าก็เพราะว่าสุดทนกับพฤติกรรมของอดีตสามีมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้งสาเหตุสำคัญเกิดจากเสกมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมบางประการแล้วก็ยังแอบนอกใจตนบ่อยครั้งเรามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยถึงขั้นเราถูกตบตีแต่ที่ผ่านมาพยายามอดทนเพราะเรามีลูกกันรักกันมายาวนานร่วมๆยี่สิบปีครับ อดีตภรรยายังบอกต่อนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณปีห้าสองเคยมีข่าวว่าเราทั้งคู่จะเลิกกันแต่ในที่สุดทุกอย่างก็ปรับจนเข้าหากันได้ขณะนั้นเนี่ยมีลูกด้วยกันสองคนก็คือน้องสองคนนะครับจนกระทั่งต่อมาก็มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคนครับอย่างไรก็ตามณปัจจุบันเนี่ยความอดทนของตนเองหมดแล้วทนไม่ไหวกับพฤติกรรมทั้งหมดจนในที่สุดเป็นที่มาของการหย่าร้างเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมห้าสี่และจนถึงขณะนี้ตนก็ทำข้อตกลงในรายละเอียดการหย่ากับทางอดีตสามีไว้หมดโดยฝ่ายเสกเนี่ยได้จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกมาส่วนหนึ่งหลังจากการหย่าแต่ในส่วนของค่าเปอร์เซ็นต์ซีดีและคอนเสิร์ตที่ผ่านมานับตั้งแต่หย่าไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขพอตนทวงถามก็อารมณ์เสีย เรื่องของทรัพย์สินสมรสเนี่ยนะครับคุณวิภากรบอกว่าโดยเฉพาะบ้านที่ซอยวัชรพลตลาดอเงินที่ดินย่านเกษตรนวมินทร์รวมไปถึงรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด เสกบอกจะยกให้ลูกเพราะว่าจะได้ให้ไว้ไปส่งลูกเรียนแต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามคำพูดที่สำคัญบ้านที่อยู่ปัจจุบันก็เข้าไปอยู่เองและพาผู้หญิงเข้าไปอยู่ทั้งๆที่ตกลงกันว่าจะย้ายตัวเองไปอยู่คอนโดมิเนียมทุกข้อตกลงไม่เป็นไปตามนั้น
นั่นแหละฮะสุดท้ายเนี่ยอดีตภรรยาของคุณเสกก็บอกว่า
จะให้หนูทำยังไงหนูต้องดูแลลูกสามคนถึงตอนนี้เนี่ยหนูทนไม่ไหวแล้วจึงต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำใครจะว่าหนูทำเกินไปก็ตามแต่ในความเป็นแม่คนยังไงก็ต้องสู้ซึ่งถ้าเขาเป็นลูกผู้ชายและยังมีความเป็นพ่อหลงเหลือน่าจะคิดและเข้าใจถึงจุดนี้บ้างยืนยันจะเดินหน้าสู้เพื่อความชอบธรรมถึงที่สุดเพราะทุกเรื่องก่อนหย่าหนูมีหลักฐานสัญญาที่เซ็นตกลงกันไว้หมดแล้ว
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะเป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษกับข่าวสดยอมรับว่าเป็นการโพสต์ข้อความและภาพคุณเสก นะฮะเข้าไปใน เฟซบุ๊ก จริงๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ
มีรายงานนะครับว่าจากบุคคลใกล้ชิดของเสกโลโซนะฮะว่าขณะนี้ก็แน่นอนว่าเสกทราบเรื่องแล้ว และกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่ละเอียดอ่อน คนใกล้ชิดของเสกบอกนะฮะว่าเสกโลโซเกรงว่าหากเป็นข่าวมากๆลูกๆจะสะเทือนใจ ส่วนเรื่องสารเสพติดนั้นไม่ทราบอันนี้หมายถึงคนใกล้ชิดเนี่ยไม่ทราบเนี่ยนะฮะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคุณภาสิทธิ์ครับก็มีข้อความออกมาล่าสุดใช่ไหมฮะ
จากอดีตภรรยานะครับใน Facebook ฉบับเดียวกันก็คือวิภากรสุขพิเมเนี่ยนะครับบอกว่า
สุขพิมาย
สุขพิมายขออภัยครับก็สุขสันต์วันเกิดลูกสาวนะครับแล้วก็บอกว่าแม่ขอให้ลูกมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีนะคะแม่รักลูกมากและแม่จะดูแลลูกอย่างดีก็มีคอมเมนต์ข้อความเข้าไปเป็นจำนวนมากให้กำลังใจนะครับ
เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ที่เธอโพสต์ข้อความเข้าไปเนี่ยนะครับว่าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ เร็วๆนี้อาจจะออกมาแถลงข่าวให้สังคมรู้ความจริง
อืม
เพราะทนมามากแล้วถ้าใครไม่เจอกับตัวก็คงจะคงจะไม่เข้าใจ อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะผู้บริหารของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ต้นสังกัดของคุณเสกก็คืออากู
ใช่ครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวมติชนนะครับบอกว่าแกรมมี่เนี่ยพยายามที่จะติดต่อไปที่คุณเสกโลโซตั้งแต่ทราบเรื่องคือวันศุกร์ที่สองแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการมอบหมายให้คุณบุษบาดาวเรืองประธานกรรมการบริหารและคุณกฤษทอมสัน
จิตทอมัสฮะ
รอง กฤษทอมมัสนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการเป็นผู้รับผิดชอบไปแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อคุณเสกได้จึงยังไม่สามารถบอกได้ว่าทางแกรมมี่เนี่ยจะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ต่อไปยังไง
อากูบอกว่าก็ควรจะฟังความจากทุกฝ่ายเสียก่อนก็ยอมรับว่าพอจะเคยรู้ถึงปัญหาครอบครัวของเสก ต้องให้เจอคุณเสกก่อนต้องถามเขาว่าเรื่องเป็นยังไงแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ปัญหาครอบครัวส่วนตัวของเขาเราก็พอรู้อยู่เพราะทำงานกันแบบพี่น้อง ก็ไม่ได้แตกตื่นอะไรต้องหาตัวเสกมาคุยกันก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ส่วนภาพที่คล้ายกำลังเสพสารเสพติดนั้น อากูไพบูลย์บอกนะฮะว่าแกรมมี่ก็มีกฎเรื่องการห้ามเสพยาเสพติดเหมือนบริษัทอื่นๆแต่ภาพที่เห็นก็ยังไม่ชัดเจนขณะจะชี้ชัดได้ทันทีโดยไม่ต้องถามเพราะฉะนั้นจะต้องไต่สวนกันทุกประเด็นก่อน ว่าจะจัดการดูแลกันยังไง เขาเป็นน้องเราเป็นคนร่วมงานของเราถ้ายังไม่ได้คุยกับเขาจะไปตัดสินอะไรเลยเนี่ยคงไม่แฟร์ ถ้าติดต่อเขาได้คงไม่บิดพลิ้วที่จะคุยกันอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ ล่าสุดติดต่อทางแกรมมี่ก็ยังยืนยันนะฮะว่ายังติดต่อคุณเสกไม่ได้เนี่ยนะครับคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับ
เอาละฮะช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อนะครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ